สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับผมมานาสตอรี่นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านกกอกเช้านี้นะฮะ พาทุกคนมาดูนะแอดมานาทำอะไรอยู่นะครับนี่ฮะกำลังเก็บข้าวเก็บของยายอูนสวัสดีครับผม
เอออ้าวจ้า
ไปไสเนี่ย
ไปเฮิรนป้าหวังเพื่อเฮิรนป้าหวังนะก็รู้
พูนอยู่ผุนรถกระบะจอดผุนไปเส้นประวังบ่
โง่ จ้า
โอ้คุณยายอุ่นไปเห็นป้าหวังเนาะ
เขามาอึดอันปลายเฮืออันหลานสาวนี่หรอ
อ๋อเอาพาไม่ให้เพื่อนเบิ้งบ่
เออ เอามาปลายเคือมาแล้ว
อ๋อ อ๋อเย็บปักเสื้อให้กับหลานนะครับ เพราะว่านั่นยายหวังก็จะปักเสื้อให้ด้วยนะครับจะปักเสื้อเนาะยายอุ่นก็มานะครับทุกคน เอาเรามาดูบรรยากาศตรงนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปนะว่าจะยังไงต่อนะวันนี้แอดมานามาเก็บข้าวเก็บของครับ ขึ้นรถออกเดินทางนะนี่ฮะ ตอนนี้ของก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีประมาณนี้แหละนะก็เก็บข้าวเก็บของนะเตรียมออกเดินทางนะลาแล้วกกอก <laughs> ลาแล้วกกอกข้าวเก็บของครับทุกคนเก็บข้าวเก็บของครับทุกคน เตรียมย้ายอีกครั้งนะครับอันนี้กะว่าจะทำเป็นที่ไลฟ์สดนะฮะก็เดี๋ยวไปทำที่นู่นแล้วกันเนาะ เก็บของเก็บข้าวนะครับ ย้ายย้ายย้ายเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บของไปเรื่อยๆครับทุกคน เก็บข้าวเก็บของครับทุกคน ทยอยเก็บทยอยเก็บเนาะ นี่ฮะ ตอนนี้เราก็มาดูของของเราได้ตอนนี้ฮะ ของไม่เยอะนะครับเก็บไปเก็บมาก็คันรถอยู่เด้ นี่ฮะ ผ้าห่มที่นอนก็เอาไว้ในแคปเนี่ยฮะ ไว้ในแคป ข้าวสารไว้ในแคป นะปิดก่อนจะยุงเข้า นี่ บรรยากาศที่เราเคยอยู่ที่นี่นะครับ นะฮะ ก็ไปแล้วไม่ไปรับครับ FC ไปแล้วไม่ไปรับจะกลับมาใหม่แน่นอนนะครับกกอกที่นี่นะครับ เราก็จะไปมาเนาะ แต่ว่าวันนี้เก็บไว้ในความทรงจำนะครับ กับการย้ายถิ่นฐานของเรายูทูบเบอร์นะครับวันนี้แอดมานาก็คงต้องถึงเวลาที่ต้องมาเก็บข้าวเก็บของ เตรียมย้ายไปที่ใหม่นะครับ ไปอยู่ที่ชุมชนจำปาดงนะชุมชนยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนที่แห่งใหม่เนาะ นะวันนี้ขอเก็บข้าวของย้ายไปก่อนนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปรับแน่นอน จะกลับมานะครับถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาทำคอนเทนต์ทำเรื่องราวที่นี่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า นะ ใจหายนะครับนะแต่ว่าใจหายนะแต่ว่าชีวิตต้องก้าวต่อไป นะครับ ความผูกพันที่มีนะที่อยู่ที่นี่นะก็ขอเก็บไว้ในความทรงจำที่ดีๆ วันนี้มาเก็บข้าวเก็บของแล้วครับทุกคนนะ ก็เชื่อว่าที่นี่นะจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับนะฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ฝากพี่น้องมาคลิปไฮเดอร์แล้วก็ ฝากทุกท่านนะฝากสินค้า TP Skin นะฮะ ซีบัคทอนพัดไว้ด้วยนะครับนะฝากเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะยูทูบเบอร์สายลุงพลครับขอบคุณ กำลังใจครับสวัสดีครับผม